สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการสร้างกราฟนะครับง่ายๆนะครับใน Excel นะครับผม วิธีที่ผมจะ พาทำในวันนี้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่ เพิ่งเรียนรู้ Excel ใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่มี ความรู้ความชำนาญมากพอนะครับ ในการทำกราฟนะครับเพื่อ พรีเซนต์งานนะครับเพื่อการนำเสนออะไรแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพา สอนทำนะครับตั้งแต่เริ่มต้น นะครับในแบบง่ายๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับ มือใหม่จริงๆนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่ มีความรู้อยู่แล้วนะครับทำไปแล้วก็อาจจะ ไม่เหมาะนะครับในการที่จะมาเสียเวลาดูนะครับหรืออาจจะอยากดู เพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับก็ไม่เสียหายนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม เริ่มแรกนะครับในการทำกราฟนะครับ มันต้องมีข้อมูลก่อนนะครับ ว่าข้อมูลเราเนี่ยจะเป็นข้อมูล แบบไหน นะครับกราฟ มันเหมาะกับกราฟประเภทไหนนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะ ยกตัวอย่างนะครับง่ายๆการทำกราฟ ยอดขายนะครับของสินค้าชนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็น โทรศัพท์ก็แล้วกันนะครับ สมมุตินะครับมีร้านค้า ชื่อว่าร้าน A แล้วกันนะครับผม อ่ะ ร้าน A มียอดสินค้า อายอดขายนะครับ ในเดือนมกราคม นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อ่ามกราคม นะครับ ในเดือนมกรานั้นมี ยอดขายโทรศัพท์ แต่ละ ยี่ห้อดังนี้ครับผม อ่าโนเกีย สมมุติว่าเดือนมกราคมนะครับ มียอดขายนะครับ อ่าโทษครับ อ่าสมมติให้มีขายได้ห้าสิบเครื่องนะครับ ซัมซุง ขายได้ อ่า สองร้อยห้าสิบ อ่า Apple อ่า ขายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ Oppo มัน ขายได้ เก้าสิบแปด เครื่องนะครับ ผมสมมุติข้อมูลประมาณนี้นะครับ เป็นยอดขายของร้าน A นะครับ อันนี้คือข้อมูลตัวอย่างนะครับ ข้อมูลตัวอย่างนี้จะใช้ประกอบในการทำกราฟนะครับสำหรับใครที่มีข้อมูล อีกแบบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็ สามารถเอาไปประยุกต์ได้นะครับผม ในการสร้างมันทำได้หลายวิธีนะครับ ในการทำกราฟ แต่ ผมจะทำในแบบวิธีของผมนะครับ ก็คือการ นะครับ insert กราฟเข้าไปเลยนะครับ นะครับตัวอย่างผมจะคลุม ข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการจะทำกราฟนะครับ แล้วก็มาที่ insert นะครับ แล้วก็มาตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมลืมบอกไปนะครับ สำหรับเวอร์ชัน Excel ของผมมันเป็น Office สามหกห้า นะครับ มันจะหน้าตาประมาณนี้ Excel ใน แต่ละเครื่องของแต่ละท่านหน้าตาก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในของผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นหลังๆเวอร์ชันหลังๆนะครับ น่าจะประมาณจาก Excel สองพันสาม ขึ้นมา หน้าตาส่วนใหญ่จะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากได้เป็นกราฟแท่งนะครับ ผมก็เลือกมาเลยครับ มันจะมีตัวอย่างให้ดูเลยครับว่า ในแต่ละเดือนมีกราฟ แบบไหน แบบผอม แบบอ้วน หรือเป็นกราฟแท่งเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าอยากได้กราฟแบบสามมิติ หรือกราฟแท่งแบบ สี่เหลี่ยมตรงๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ในที่นี้นะครับของผมจะยกตัวอย่าง ผมจะเอากราฟอันนี้นะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เพื่อเป็น ความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับผู้ที่หัด หรือเริ่มทำ ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเลยนะครับ อ่าจิ้มไปทีหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟมันออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ กราฟที่เราเห็นมันเป็นกราฟ ดิบๆจากข้อมูลดิบๆที่เราเอามาเลย นะครับ เราอยากโชว์อะไรบ้าง นะในกราฟของเรา นะครับ ในแท่งกราฟนะครับเราจะเห็นว่า มันมีสเกลให้ดูแล้ว ตรงนี้นะครับ ยอดขายซัมซุงสองร้อยห้าสิบ แต่ บางอันนะครับอ่าผมยกตัวอย่าง Apple มันอยู่ช่วงระหว่าง หนึ่งร้อย กับ ร้อยห้าสิบ ถามว่าเรามองออก หรือเปล่าครับว่า Apple กราฟ มันเท่าไหร่กันแน่มองไม่ออกใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นค่าที่มีช่วงระหว่างสเกลของกราฟนะครับหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าสังเกตตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบ ทีนี้เราอยากให้ข้อมูลมันมีการโชว์ข้อมูล นะครับมันจะทำยังไง นะครับ เราสามารถใส่ตัวเลขเข้าไปในตัวกราฟนะครับให้มีข้อมูลตัวเลขกราฟ ได้เลย นะครับ มันทำ เขาเรียกอะไรอ่าทำได้หลายวิธีนะครับ อ่าเนี่ยครับมาแล้วครับอย่างของผมเมื่อกี้ผมทำตรงนี้นะครับ ไปที่ตัวกราฟนะครับสังเกตต้องคลิกเลือกที่แท่งกราฟนะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับถ้าผมจะเอา ตัวเลข ให้มันโชว์ในแท่งกราฟนะครับจะคลิกตรงไหน คลิกที่แท่ง กราฟนะครับสังเกตนะครับแท่งกราฟเวลาผมคลิก เนี่ยครับมันจะเป็นจุดไข่ปลานะครับสองจุด สี่อ่าสี่จุดนะครับบนล่างอย่างละสองนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการคลิกขวาครับผม เลือกมาที่ นี่ครับ add trend line นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ นะครับตรงนี้เราสามารถ ปรับแต่ง เห็นไหมครับ ปรับแต่งในตัวกราฟได้เหมือนกันว่าเราจะให้กราฟสีอะไร ตรงนี้มันลูกเล่นมันเยอะนะครับ เราสามารถตกแต่งได้ นะครับเดี๋ยววันหลังมีเวลาผมจะมาสอนนี่มัน ยากนะครับสูงไป อ่ะอยู่ดีมีกราฟโผล่มาอันนี้เราไม่เอานะครับ undo ไปก่อนนะครับ <clears throat> select data อ๋ออันนี้มันเป็นเลือกฐานข้อมูลนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก add trend นะครับ อ่ะมาตรงนี้ที่เดิม อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปก่อนนะครับ เอาจุดที่มันไม่มีกราฟก่อน คนสอนเริ่มงงครับ อ่า add data นะครับขออภัยเมื่อกี้กดผิด มันต้อง add data ตรงนี้นะครับ add data label แล้วกดเลือก add data label นะครับ เมื่อเราอยากให้มันโชว์จำนวน นะครับยอดขายอยู่บนแท่งกราฟนะครับ เลือกคลิกนะครับ add data label สังเกตนะครับ จะมีตัวเลขโผล่ขึ้นมานะครับ มีคนสงสัยถาม นะครับ กราฟตัวเลขมันเล็กไป จะสามารถขยายหรือเพิ่มขนาดตัวอักษรที่โชว์อยู่ในกราฟได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือได้ครับ ถามว่าเราจะเปลี่ยนตัวเลขจะให้มันเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดตัวอักษรยังไงนะครับ ให้เราคลิกนะครับไปที่ตัวอักษรหรือตัวเลขที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปรับขนาดฟอนต์ได้ตามใจชอบนะครับ สังเกตนะครับถ้าผมเลือกมาที่ สิบสี่ ขนาดฟอนต์ก็จะเปลี่ยน เลือกประเภทของฟอนต์ มันก็จะเปลี่ยนตามประเภทที่เราเลือกนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ อ่าอันนี้คือพื้นฐานง่ายๆนะครับ แล้ว นะครับฐานข้อมูลตรงนี้เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้เช่นเดียวกันครับผม อ่าผมเลือกเป็นตัว Arial นะครับ ขนาดตัวหนาตัวเอียงนะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ พี่ ครับน้องครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน สีของ แท่งกราฟ มันเปลี่ยนได้ไหม คำตอบได้มันเปลี่ยนได้ครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แท่งกราฟจะถูกเลือกทั้งสี่แท่งตรงเนี้ย แต่ถ้าเราคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ อย่างผมจะเปลี่ยน Oppo ผมมาเลือกที่ Oppo นะฮะ คลิกไปครั้งหนึ่งครับ มันจะเลือกแค่ Oppo ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกที่จะเทสีตรงนี้ ก็ได้ นะครับ เนี่ยฮะ อ่ะ เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ไม่ผิดครับผม ในกรณีนี้นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ มันง่าย นะครับ อ่ะ ผมเปลี่ยนไปเลย เป็นสี อ่า ส้มแล้วกัน ออกส้มๆหน่อยนะครับ Apple อ่า เปลี่ยนคลิกครั้งที่หนึ่ง คลิกครั้งที่สอง เลือกสี เป็นสีแดงครับผม Samsung อ่า ไม่เปลี่ยนนะครับ เอาไว้ Nokia คลิกครั้งที่หนึ่ง คลิกครั้งที่สอง แล้วก็เลือก เป็น สี ม่วงนะครับ ทีนี้เราก็จะได้กราฟนะครับ เข้าไปแล้วครับ พี่ครับ ถ้าผมอยากเพิ่ม ข้อความตรงนี้เข้าไป ผมจะทำยังไง มันสามารถคีย์โดยตรงเข้าไปได้ครับ คลิกตามผมไปเลยนะครับ คลิกครั้งที่หนึ่ง ก็เลือก คลิกอีกทีหนึ่งอ่ะให้เคอร์เซอร์มันขึ้นลักษณะตามตามนี้นะครับ ทีนี้ถ้าผมจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเดือน เปลี่ยนเป็น อ่า อ่า เดือน มกราคม อ่า ก็จะได้ข้อมูลดังนี้นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่หัดจะทำจริงๆนะครับสำหรับใครที่เคยทำแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็จะได้ข้อมูลประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบนะครับ การแนะนำนะอย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับ แนะนำพื้นฐานนะครับ การสร้างกราฟจาก Excel เบื้องต้นนะครับ ไว้แค่นี้นะครับ สำหรับผู้ที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับสามารถนำไปประยุกต์ได้ในภายภาคหน้านะครับ ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับ หากผมพูดในวันนี้ผิดพลาดประการใดนะครับ ตกหล่นตรงไหนต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะเป็นการพูดสดๆแบบเรียวๆเลยนะครับ ต้องกราบขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ